สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ เจนก็จะมาเล่าความรู้สึกทุกความรู้สึกให้ทุกคนได้รู้กันเลยนะคะ ว่าหลังทำหน้าอกแล้วเป็นยังไงบ้าง วันนี้นะคะ เจนก็ครบ 15 วันแล้วค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าแน่นอนว่าหน้าอกเราเนาะมันก็เหมือนเราเอาซิลิโคนที่ไม่ใช่ของเราจริงๆอะค่ะเอาไปใส่แน่นอนว่าความแตกต่าง ก็ต้องบอกตรงค่ะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันในช่วงระยะแรก เพราะว่าตอนนี้เจนก็เพิ่ง 15 วันเอง แต่ว่าต้องบอกว่าตั้งแต่เจนทำ 2-3 วันแรกกับตอนนี้เจนรู้สึกว่ามันแตกต่างกันชัดเจนนะคะ เพราะว่าวันแรกต้องบอกเลยค่ะว่าแข็งแล้วก็เจ็บมาก แล้วก็การเขาเรียกว่าอะไรการใช้ชีวิตประจำวันเราค่อนข้างที่จะไม่เหมือนเดิม แค่เราลุกนั่งนอนปกตินี่คือแบบเจ็บมากนะคะ แต่พอผ่านไปได้เจนให้สักประมาณ5 วัน 5-6 วันขึ้นไป เพราะว่าเจนมาที่คลินิกใช่ไหมคะ คุณหมอเขาก็เริ่มทำการขยับหน้าอก แล้วก็ทำการนวดบ้างให้นะคะ แล้วเราหลังจากนั้นเราก็กลับไปนวดเอง แล้วเจนรู้สึกว่าการที่เราได้นวดแล้วต้องบอกเลยค่ะว่ามันดีขึ้นมากกว่าเดิมจริงๆค่ะ เจนรู้สึกว่าจากที่มันแข็งๆมันนิ่มขึ้นนะ มันนิ่มขึ้นแล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเวลาที่เราเคลื่อนตัวขยับตัวมันคล่องขึ้น ใช่ค่ะ แล้วก็ลดอาการเจ็บได้มากขึ้นด้วย แผลผ่าตัดนะคะ แน่นอนว่าเขาบอกว่ามี3ตำแหน่งใช่ไหมคะ มีใต้ราวนมหน้าแล้วก็ตรงรักแร้แล้วก็ตรงจุกใช่ไหมคะตรงจุกนม <laughs> นั่นแหละค่ะ เจนเลือกตรงใต้ราวนมค่ะ เพราะว่า ระหว่างเนี้ยในระยะเวลา1 เดือนนะคะ เจนต้องเข้ากองประกวด เรามีทำภารกิจต่อใช่ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเจนเลือกใต้รักแร้ไปใช่ไหมคะ การเคลื่อนยกแขนการเคลื่อนตัวมันก็จะลำบากมากขึ้น ดังนั้นการที่เจนเลือกใต้ราวนมอะค่ะ มันสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ เราสามารถที่จะยกแขนหรือขยับตัวได้ค่อนข้างที่จะปกติค่ะ ค่ะต้องบอกนะคะว่าขนาดไซส์ซิลิโคนของเจนนะคะ แน่นอนว่าตอนที่เจนครั้งแรกเลย เจนได้ลองซิลิโคน 380 ซีซีแล้วรู้สึกว่ามันใช่อะมันชอบมากๆเลยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เจนก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณหมอนะคะ คุณหมอก็บอกว่าเอาล่ะถ้าเกิดเราชอบ 380 ให้แนะนำใส่ 440 ซีซีดีกว่านะคะ เพราะว่าเนื่องจากเราทำใต้กล้ามเนื้อด้วย แล้วพอนานๆไปค่ะซิลิโคนค่ะทุกคนค่ะมันก็จะยุบลงไปก็จะได้ขนาดอยู่ที่ 380 พอดี นั่นก็คือ เอาค่ะเอา 440 410 นี่แหละค่ะคือดีที่สุดแล้วนะคะ ต้องบอกว่าก่อนที่เจนจะไปผ่าตัดใช่ไหมคะเจนได้มาที่คลินิกก่อนแล้วจะบอกว่าทางคลินิกนะคะก็จะทำการพูดคุยกับเราเบื้องต้นนะคะแล้วก็มีการเจาะเลือดด้วยนะคะเจาะเลือดก่อนด้วยแล้วก็รวมถึงเขาจะทำเอกสารใช่ไหมคะดำเนินการส่งตัวไปที่โรงพยาบาลและที่สำคัญนะคะระหว่างเจนเดินทางไปแน่นอนว่ามีพี่ที่คลินิกไปด้วยนะคะก็คือ นั่งรถไปด้วยกันเลยนะคะคือแบบหายกังวลมากคือเราพูดคุยตลอดทางจนถึงโรงพยาบาลนะคะแล้วก็พอไปถึงโรงพยาบาลใช่ไหมคะเจนก็ได้เอาไปส่งตัวนะคะให้กับพนักงานคุณหมอ พยาบาลนะคะที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์นะคะแล้วก็ได้นั่งรอ เจนชอบมากเลยพอหลังจากนั่งรอไปสักพักนึงนะคะพี่พยาบาลก็จะมารับตัวเจนเลยนะคะแล้วก็ไปส่งที่ห้องพัก ห้องพักดีมากห้องพักคือดีมากๆเลยนะคะพูดถึงห้องพักแล้วน่าจะพูดไม่ได้เลยก็กระไรอยู่นะคะ VIP นะคะ การดูแลดีมากห้องน้ำห้องพักทุกอย่างสะอาดมากๆนะคะแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนี่คือครบครันมากๆเลยค่ะ ค่ะพอเจนไปถึงที่โรงพยาบาลนะคะคืออันดับแรกเลยสิ่งแรกพยาบาลให้มา มีเสื้อผ้าแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวนะคะแล้วก็ให้เจนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็เราจะมีพี่ๆเขามารับไปสแกนเขาเรียกว่าเอ็กซเรย์ใช่ไหมคะแล้วก็ตรวจสุขภาพร่างกายเบื้องต้นนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเจนก็จะกลับมาให้น้ำเกลือนะคะแล้วก็รอเข้าผ่าตัดนั่นเองนะคะก็หลังจาก ให้น้ำเกลือเสร็จใช่ไหมคะก็จะมีพี่ๆมารับไปเลยเข็นรถมารับอย่างดีเลยค่ะแล้วก็ไปส่งที่ห้องผ่าตัดแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มทำการผ่าตัดค่ะตื่นมาอีกทีก็คือ นี่แหละค่ะมีน้องแล้ว <laughs> มีน้องแล้วคือแบบงงมากตอนแรกก็ จากไม่มีเนาะกลายเป็นมีน้องทันทีเลย ก่อนที่เราจะเข้าห้องผ่าตัดใช่ไหมคะคือคุณหมอทีนะคะก็ต้องบอกคุณหมอทีนะคะของเราก็จะเข้ามาพูดคุยกับเราเบื้องต้นให้เราดูซิลิโคนแล้วก็มาวาดหน้าอกของเราอีกรอบหนึ่งเหมือนจะวาดสัดส่วนต่างๆแล้วก็พูดคุยว่าเหมือนอารมณ์แบบย้ำอีกทีว่าเราผ่าตรงนี้ใช่ไหมส่วนนี้ใช่ไหมแล้วก็จะพูดถึงอาการเราเบื้องต้นค่ะแล้วหลังจากนั้นพอทุกอย่างเรียบร้อยใช่ไหมคะก็ส่งเข้าห้องผ่าตัดหลังจากนั้นนะคะก็จะมีพยาบาลผู้หญิงนะคะก็ให้เรามาดมยาสลบนั่นเองหลังจากนั้นก็หลับไปโดยไม่รู้เรื่องเลยนะคะใช่ค่ะหลังจาก ตื่นมาอีกทีนึงนะคะเจนก็ได้มาอยู่ที่ห้องพักฟื้นแล้วนะคะก็จะมีพี่ๆพยาบาลนะคะเข้ามาดูแลตลอดเลยเท่าที่เจนจำได้นะคะคืนนั้นภายหลังจากผ่าตัดพยาบาลเข้าหาเจน 3-4 รอบแล้วตลอดเลยคือการดูแลของเขานี่ไม่เคยขาดสายเลยนะคะก็ถือว่าเป็นการที่เรารู้สึกว่าอุ่นใจระดับหนึ่งและหลังจากนั้นเสร็จใช่ไหมคะวันที่น่าจะเป็นเช้าวันที่เราหลังทำแล้วนะคะคุณหมอที่ก็จะมาพูดคุยกับเราแล้วก็มาเช็คหน้าอกมาถามอาการเราแล้วก็ดูว่าเรามีอะไรที่ผิดปกติไหมหรือว่าปกติดีไหมใช่ค่ะ หลังจากครบ 7 วันนะคะ ตอนที่เจนมาตัดไหมต้องบอกเลยค่ะว่าเจนเห็นแผลครั้งแรก <laughs> เหมือนเราได้แค่เห็นแผลบอกว่าจริงๆจังๆอะค่ะ ตอนที่หมอตัดไหมใช่ไหมคะ ก็แผลบอกเลยนะคะว่าอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสม คือเจนชอบมากๆเลย คือมันไม่ออกไปไกลอะคือทุกคนค่ะคือมันซ่อนเร้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงแผลหายไวมาก แล้วก็แผลทุกคนค่ะขนาดแผลประมาณนี้เองอะคือถือว่าเล็กนะเล็กมากๆเลย แล้วเจนได้มีโอกาสให้รุ่นพี่เจน เพื่อนๆในหลายที่เราไปทำงานด้วยกัน ให้เขาดูแผลให้ทุกคนชมเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าแผลสวยแผลเล็ก ไม่มีปัญหาเลยหลังจากที่เจนทำมานะคะ ตอนนี้ก็ปกติดีค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากทำหน้าอกแบบเจนนะคะ แนะนำเลยว่าให้มาที่ BCS clinic นะคะ คือต้องบอกจริงค่ะว่าที่นี่คุณหมอเขามีฝีมือมากๆ รวมถึงแผลต่างๆ เราไม่ต้องห่วงเลย และที่สำคัญนะคะ ขนาดหน้าอกต่างๆ ถ้าเรามีปัญหาหรือว่าสงสัยตรงไหนนะคะ เราสามารถที่จะสอบถามกับคุณหมอหรือพี่ๆที่คลินิกได้เลยค่ะ เอาละค่ะหลังจากนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามเจนอีกครั้งนะคะ เมื่อครบ 30 วันแล้วนะคะ เจนจะมาเล่าแบบนี้ทุกๆ ครั้งนะคะที่มานะคะ เอาเป็นว่าอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ